น้ำรอเลยนะครับยกน้ำรอเลยครับ ยกน้ำรอเลย
เงาครับเงาเงาเงา เนอะเงาเงาเงาหลวงปู่ครับเงาหลวงปู่
ยกน้ำรอเลยครับ ไม่ได้ซ้อนกันมาซ้อนกันแล้วจับไว้ซ้อนเลยวางเลยวางเลยวางอ่าแล้วมือจับไว้จับไว้ จับไว้จับไว้เอามือจับไว้เออถูกต้องแล้วเอามือจับน้ำไว้นะสองอันนะครับ สองอันเอามือจับน้ำไว้อย่าปล่อยนะมือจับแหก
จับน้ำไว้ก่อนครับจับน้ำไว้ก่อน
น้ำไว้อันนี้ถูกต้องแล้ว ที่จับทั้งสองอันจับทั้งสองอันไม่ต้องยกจ้าไม่ต้องยกมือจับทั้งสองอันเลยจับทั้งสองอันจับแผกน้ำสองอัน
เงา เงาครับเงาเงาครับเงา
ข้างซ้ายด้วยนะครับแผกน้ำซ้าย
แช่ไว้นะ ไม่แจกนะ
ยายตามมาแล้วจ้าจับแผกน้ำไว้นะยกไม่ได้จับแผกน้ำไว้ยกได้ยกเลยเอามือจับแผกน้ำยาย จ้าสาธุ สาธุสาธุ น้ำรอเลยครับน้ำรอเลย น้ำรอเลยครับเจ้าหน้าที่แนะนำนะครับให้ยกแผกน้ำขึ้นนะครับ
ยกครับยกยก
ยกครับยกทั้งสองแผ่นแล้วนะกติ ยกสองแผ่นเลยครับ ยกประสิทธิ์เลยครับ
ปิดจมูกไหมครับพี่ โควิดมันยังอยู่
ตัวใหม่มาอีกแล้ว
ไม่รู้ว่าใครเป็นมั่งอ่ะ
ครับแต่ตัวใหม่มาอีกแล้ว
นี่เป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้แมสไม่ปิดเนี่ย ผมยังเสียวเลย
อยู่ใกล้ๆกันซะแล้วเลย
ออกออกหน่อยครับออกข้างหน่อยครับ ระวังเงาด้วยนะครับเงาด้วย
สวัสดีเรา คุณเราบอกว่าสวัสดี
ของพี่ช่องอะไร
ต้อง ตามรอย ตามรอย ชื่อช่องตามรอย
YouTube ใช่ไหม
ครับ
เอาร้อยยี่สิบปีเลยยาย ร้อยยี่สิบปีนะยายนะสาธุขอน้ำขอนมขออะไรไหมคุณยายหน่อยเร็วข้างหลังข้างหลังมามามา
ขนมนมเนยนะครับขนมนมเนย
คุณยายจะถึงร้อยยี่สิบปีครับ เราเราก็สร้างรอยยิ้มให้ท่านให้ลูกหลานมีความสุข อาจารย์อาจารย์อาจารย์สอนก็ถือคนแก่ยิ้ม ยิ้มไว้ก็ถือว่าสบายใจแล้ววันนี้นะครับ
ยกรอครับยกรอเลยนะครับ
ยกไม่ไหวก็ถือไว้นะยกไม่ไหวก็กลับไปนะฮะ
เช็คต้นทำไมแอบอยู่ข้างหลังเช็คต้น ข้างนอก ทำไมแอบอยู่ข้างหลังอ่ะเช็คต้น จับน้ำได้จับน้ำได้
สาธุบุญนะครับสาธุบุญกับทุกๆท่าน จับน้ำไหมครับหลายๆแพ็คไม่ต้องยกครับจับไว้ก่อนครับเคาะแล้วค่อยปล่อยนะครับ พอแล้วค่อยปล่อยครับ
จะถึงแล้วครับ เห็นขวด เนี่ยอยู่ด้านหน้านี่ครับผม
ปีนกระเพียงรัดว่า
เดี๋ยวเดินเดินผ่านหลวงปู่ทาพอดีครับ
มันมุย มันมุยหิง
พ่อแล้วก็จับแล้วลูกนะ
วิ่งเข้านู่นเลยเข้านู่นเลยเข้านู่นเลย เออไปกินเลย มากินเพื่อนมือ
อืม
โยมแม่เลยนะ
จับน้ำครับคุณยายจับน้ำด้วย
เอานมให้คุณยายเลยเอานมให้คุณยายหลวงตาให้คุณยายทั้งแพ็คเลยนะครับทั้งแพ็คเลย
กดน้ำข้างล่างด้วยครับ
ซ้อนกันลงซ้อนกัน จับก่อนจับก่อนนะครับเอาบุญก่อนนะครับเอาบุญก่อนจับไว้จับไว้จับน้ำจับน้ำ
จับใครจับก่อนก็ได้ครับจับยกเลยครับยกเลยครับ เสร็จแล้วครับ ครับ ทางนี้นะครับ
นั่งลงไปทางโน้นไปทางโน้นไปทางโน้นเดี๋ยวเขาลงแค่อีกนิดนึงไป
ถึงวัดกุดม่วงแล้วนะครับ ให้หลวงพ่อเข้าก่อนนะครับ
ยกน้ำขึ้น
เข้าสู่วัดกุดม่วงนะครับเข้ามาในซุ้มประตูในบริเวณลานวัดกุดม่วงแล้วนะครับวัดกุดม่วงนะครับตำบลตะเคียน อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ
น้ำขึ้น ยกยกยกให้น้ำขึ้น
ยกครับยกรอถวายเลยครับยกนะครับยกรอเลย
จับไว้นะครับ
ยกครับยกยกรอถวายเลยนะครับ
ยกขึ้นเลย ยกขึ้นต้องยกขึ้นนะครับ ที่ไม่ทำต้องยกของขึ้นก็ยกขึ้นนะครับอ่าไม่ต้องวางกับพื้น สาธุถูกต้องแล้วดีแล้ว ด้วยเด้อ สาธุจ้า ยกได้ไหมเดี๋ยวจับไปดอกไม้ยกแผ่นน้ำขึ้นวางกันวางกันวางวางเร็วๆจับไว้
จับน้ำครับจับน้ำ
แม่จ้าเดี๋ยวนะเราจับด้วยกัน
แรงกูเยอะหลวงตาเอ้ย
จับไว้นั่นแหละจับแผ่นน้ำไว้จับแผ่นน้ำไว้จับแผ่นน้ำไว้
คนเนาะ มันยกได้ยกเลย
นั่นแหละ ไว้นอนอยู่วัดโพนางโอ้โหนี่ลูกสองคน นี่ของใครเอ่ยถวายด้วยจับซ้อนกันเอาไว้ซ้อนกันแล้วจับไว้ อันนั้นแหละของใครคุณหนูจับนี้ด้วยคุณหนูจับแท่งน้ำนี้ คุณแม่บอกลูกเลยครับ
จับครับจับ
จับแท่งน้ำจับแท่งน้ำจับแท่งน้ำลูกจับแท่งน้ำ
จับแพ็กน้ำยกขึ้นถวายพระก่อนเด้อ
จับแท่งน้ำครับ
คนทวงเอาเอานมขนมมาเลย คนนั้นน่ะชื่ออะไรทอง
ยกแท่งน้ำขึ้นนะครับยกแท่งน้ำขึ้น
คือหน้าวัดก็คนเยอะ
ขึ้นเบาๆนะครับอนุโมทนาบุญก่อนนะ แล้วก็ยิ้มกันทีหลังนะครับได้บุญก่อนก็ยิ้มกันทีหลังเนาะจับแท่งน้ำจับจับแท่งน้ำจับแท่งน้ำไว้ คัดกรองก่อนครับโอ้ครับ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดไม่ผ่าน ไม่ผ่าน นะ ไม่ผ่านแต่จะได้นิมนต์หลวงตาไป
หลวงตาตากแดดมารู้ค่ะ นั่นแหละค่ะเท่าไหร่คะสามสิบห้าจุดหนึ่ง
อ้าว อันนี้ไม่ได้ตากแดดแล้วเนี่ย
อันนี้ไม่ได้ตากแดด
ถ่ายภาพนั่งลงนะครับถ่ายภาพนั่งลงครับถ่ายภาพเกินนั่งลงครับ เตรียมยกเลย
น้ำยกความอะไรขึ้นนะครับหมายหลวงตานะครับ
หลังตรงๆครับหลังตรงๆไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มนะครับ
ไม่ไหวนะ
หลังตรงๆมองหลวงปู่ไว้ครับ
เป็นไงฮะไม่มือสำหรับมือสิครับโอ้โหน้ำตาจะไหลนะ แล้วก็นะฮะตาบุญชื่นกำลังจะเดินขึ้นสู่ศาลาการเรียนศาลานี้เขาเรียกว่าศาลาปริหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะฮะ นี่เดี๋ยวให้คุณวิพาไปดูนะฮะบรรยากาศในหลวงตาขึ้นแล้วนะฮะแล้วก็ดูหน่อยสักพักหนึ่งไปดูกู้ภัยลงน้ำหน่อย
โอ้โหเดินมาจนตาบวมเลยใช่ไหมครับสามเณร เดินตาบวมเลยใช่ไหมครับวันนี้ ใช้ยานใช่ไหม
เดี๋ยวเอามาลงที่กุฏิเลย
พรุ่งนี้จะเอาพิซซ่าหน้าอะไรดีครับ อะ ให้น้องมันเอารถขึ้นมาเลยไอ้น้องไม้อะ
อันนี้เป็นน้ำมนต์ครับจะเอาไปจะเอาไปใส่โอ่งน้ำอะไรก็ได้ครับ น้ำพวกนี้เป็นน้ำมนต์ทั้งหมดนะครับเอาไปใช้เองได้ครับ ครับไปบูชานะครับดอกไม้
อ้วบ ไอ้นู่นก็ถอยไอ้นี่ก็กระดันอ้วบ เดินหน้าหน่อย
ไปไปไป ไปแล้วไหนอีก ไปไปไป เดินไหนอีก
หมดกันรถเอลิกใส่น้ำเปล่า
อีกอีก อีกอีกพอ ได้ ไอ้พวกเอาไปลงไหน
ขอบคุณนะครับขอบคุณเจ้าสำนักนายแอริกนะครับ ที่ทำให้โคจรมาเจอกันนะครับ รถสำนักนี้ได้ข่าวว่าเจ้าสำนักหล่อสุดอ่ะ สาธุนะครับสาธุ อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับวันนี้ขออนุญาตยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเบรกนี้ สาธุอนุโมทนา